ครับมาดูเรื่องดีๆกันบ้างคุณผู้ชมนี่เป็นเรื่องของผู้ใหญ่ใจดีสวนนงนุชพัทยาสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังแล้วก็เป็นแชมป์จัดสวนระดับโลกมาหลายต่อหลายปีนะครับเขาไปช่วยเหลือน้องๆนักเรียนที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลให้ได้รับการศึกษาที่มีคุณภาพไม่ว่าจะเป็นไปซ่อมแซมปรับปรุงอาคารเรียนแล้วก็มอบอุปกรณ์การศึกษาให้กับโรงเรียนบ้านปางห้วยตะที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ครับ ไปดูกันนะครับอาคารเรียนแล้วก็บ้านพักครูทั้งหมดของโรงเรียนเนี่ยได้รับการซ่อมแซมทั้งหลังคาห้องเรียนหน้าต่างประตูที่ชำรุดไปจนถึงห้องน้ำของทั้งครูและนักเรียนให้กลับมาพร้อมใช้งานแล้วยังไปช่วยซ่อมแซมสนามกีฬารั้วโรงเรียนไปจนปรับปรุงภูมิทัศน์รอบๆด้วยนะครับนอกจากนี้เนี่ยสวนนงนุชยังได้สนับสนุนอุปกรณ์กีฬาโต๊ะเก้าอี้ชั้นวางของสำหรับครูแล้วทางกรมศุลกากรครับก็มาสมทบมอบชุดอุปกรณ์เครื่องคอมพิวเตอร์อีกยี่สิบชุด มีอุปกรณ์การเรียนเครื่องกีฬาแล้วก็เงินสนับสนุนงบประมาณเพื่อสนับสนุนคุณภาพการศึกษาด้วยรวมมูลค่ากว่าหนึ่งล้านบาทเลยนะครับซึ่งทางด้านประธานสวนนงนุชพัทยาคุณกำพลตันสัจจาบอกว่ายินดีมากๆเลยที่ได้มีส่วนช่วยสนับสนุนการศึกษาให้กับโรงเรียนเพราะว่านี่คือขั้นพื้นฐานในการเรียนการสอนให้เด็กเติบโตขึ้นมาได้คุณภาพที่ดียิ่งขึ้นไปอีก ซึ่งโรงเรียนแห่งนี้บ้านปางห้วยตาดเนี่ยนะครับเปิดสอนมาแล้วถึงหกสิบเก้าปีนะมีตั้งแต่ระดับอนุบาลไปจนถึงม สาม เลยนะครับปัจจุบันเนี่ยมีนักเรียนหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าคนมีครูอยู่สิบแปดคนซึ่งนักเรียนส่วนใหญ่เนี่ยเป็นชนเผ่าลาหูดำหรือว่ามูเซอร์ด้วยในการสนับสนุนครั้งนี้ก็จะช่วยส่งเสริมให้น้องๆสามารถพัฒนาการเรียนรู้ได้ดียิ่งขึ้นครับ